ล่าสุดค่ะน้องๆเบมอนมีความเคลื่อนไหวค่ะทุกคนเดินทางไปต่อเพื่อทัวร์นั่นเองนะคะ ล่าสุดคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปที่น้องๆเบมอนเนี่ยค่ะถึงดัลลัสซึ่งดูจาก Google แล้วเขาบอกว่าเมืองดัลลัสห่างจากเมืองฟอร์ตเวิร์ธประมาณ 33 กิโลเมตรค่ะเพราะว่าน้องๆจะไปฟอร์ตเวิร์ธนั่นเองอยู่แถวเท็กซัสค่ะก็คงถึงแล้วล่ะค่ะคาดว่านะคะเด็กๆน่ารักมากๆเลยค่ะมาชมโมเมนต์ที่สนามบินนิดนึงแล้วก็พาว้าไปชมบรรยากาศที่คอนเสิร์ตของ Atlanta กันต่อนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเต้าแพรพริตานะคะก็ได้เห็นน้องแพรในใส่ชุดแจ็คเก็ตตัวเดิมนะที่ขึ้น sound check นั่นเองเนาะแล้วก็น้องแพรหลังคอนเสิร์ตที่ Atlanta ก็ได้ถ่ายภาพกับมามี่ด้วยนะคะสวยคู่กันเลยทั้งคุณแม่และก็คุณลูกค่ะน้องแพรเดินมาแล้วก็ตามด้วยน้องโรร่าพี่ลูกะน้องอาสะแล้วก็มีโมเมนต์ตอนขึ้นรถนะคะน้องชีก็คือเสื้อสีฟ้าๆนะคะทุกคนไม่ค่อยได้เห็นในคลิปก่อนหน้านี้แต่ว่านี่คือภาพถ่ายของเต้าชีตอนที่สนามบินค่ะใส่เสื้อฮู้ดนะคะสีโอโรสส้มอ่อนส้มอ่อนประมาณนั้นแล้วก็ตัดฟ้าค่ะสดใสน่ารักมากๆเลยระหว่างเดินมาค่ะแฟนๆก็ให้ของขวัญน้องๆเบมอนนะซึ่งแอมไม่ค่อยมีคลิปเลยนะเพราะว่าเป็นการเจอน้องๆน่าจะแบบว่ารีบๆหน่อยนะคะเป็นการเจอระหว่างทางแฟนๆอาจจะไม่ได้เห็นเยอะเนาะแต่ว่านี่คือการจะเดินทางไปต่อที่ฟอร์ตเวิร์ธที่จะเป็นที่น้องๆเบมอนทำการแสดงนั่นเองค่ะอย่างไรก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะแล้วก็ต่อมาค่ะทุกคนโมเมนต์ที่คอนเสิร์ตที่ Atlanta กันต่อเด้ออันนี้ต้าชีค่ะแจกความสดใสเมื่อวานได้ทำคลิปแยกของน้องๆเบมอนน้องแพรไปละอันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่าเพิ่มเติมขึ้นมานะคะเมื่อวานน้องชิกิต้าในชุดสีชมพูสุดน่ารักแจกความสดใสเดินออกมา entertain แฟนคลับด้วยผมเปียค่ะเรียกได้ว่าน่ารักมากมาย เต้าชีก็คือใส่แว่นดำเพิ่มความเท่สุดจัดประหลัดบอกเพลงใหม่หนูได้แรปอีกไหมคะมากระซิบบอกที จังหวะ CANNY high note นะคะในโชว์เดี่ยวก็เรียกได้ว่าไร้ที่ติมากๆเหมือนลอยได้ตลอดเวลา อย่างโมเมนต์นี้นะคะน่ารักมากเลยน้องชีน้องอายอนพี่อาสานั่งลงไปแล้วก็ร้องไปกันแบบนี้เลยค่ะน่าเอ็นดูสุดๆ น้องแพรพริตาเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้มากๆเลยนะคะราพันเซลสุดเลยค่ะลูกสาวสำหรับลุคนี้ แล้วก็อีกโมเมนต์นี้ของน้องแพรนะคะคือสวยมากในชุดสีทอง แล้วก็โมเมนต์นี้ค่ะเต้าแพรอีคำแก้วมันเป็นงูไปเลื้อยไกลถึงโทรอนโตกันเลยทีเดียวค่ะเต้าแพรเรียกได้ว่ายิ่งสวยยิ่งเก่งยิ่งปังนะคะลูกสาวเป็นบุคคลที่อ่านทวิตเตอร์แล้วก็ปรับใช้ในร่างกายได้อย่างเลิศเวอร์ อันนี้นะคะจะได้ยินเสียงร้องของน้องแพรพอดีตามแบบว่าหวานมากโมเมนต์3คนนะจ๊ะในชุดตุ๊กตาบาร์บี้ปะคะเนี่ยน้องแพรโรราลูกะค่ะสวยงามมากๆเลย แล้วก็ท้ายคอนเสิร์ตนะคะ เด็กๆคือสนุกกันมากๆเลยนะเฟรม3น้องแพรน้องอาฮยอนและก็น้องรุกะค่ะสำหรับเฟรมนี้ ส่วนเพลงเดี่ยวของน้องแพรนะคะคือเลิศมาก What Other People Say คือใจสั่นไม่ไหวแล้วเสียงร้อง powerful สุดๆเลยนะคะเต้า
I'm better than that. I'm better than that. I'm living my life so I go to heaven and never come back. But look where I'm at. Look where I'm at. I'm living the life that I said I want, no, I don't go back. I used to call my mom every Sunday, so she knew her love was a far away. But now I'm all messed up about LA, 'cause I care more about what other people say. I used to not take chances with I, but it's been so long since I last prayed. And now I'm all messed up and my heart's changed, 'cause I care more about what other people say.
คลิกแคลกนะคะในช่วง slow ใกล้จะจบแล้วค่ะเรียกได้ว่าทำถึงดีงามมากๆเลย หรือว่าจะเป็น Princess อายอนที่น้องชิกิต้าเปลี่ยนท่อนร้องนะคะน่ารักมากมาย entertain แฟนคลับในช่วงท้ายคอนเสิร์ตนั่นเอง
Princess Icon,
ส่วนโมเมนต์นี้นะคะโมเมนต์ไทยกุกลาของเราน่ารักเลยเพราะว่านานๆจะได้เห็นโมเมนต์ใช่ไหมเห็นที่ไรน้ำตาก็ซึมทุกทีนะคะจับมือกันไปเติบโตนะคะน้องๆเบมอนน้องแพรและก็น้องชีค่ะอย่างรายการเบมอนเฮาส์ล่าสุดนะคะน้องแพรมีการพูดไทยพอหันไปหาน้องชิกิต้าก็แบบจำได้ปะอะไรแบบนี้เนาะเรียกได้ว่าเด็กไทยของเราก็คุยกันอย่างไทยออกรายการไปเลยพี่ๆก็คงจะงงกันละค่ะว่าพูดอะไรกันนะคะส่วนโมเมนต์นี้นะคะน้องแพรและก็น้องชิกิต้าในชุดสีทองแทกุกลาย color style แต่ว่าเก่งมากภาคภูมิใจสุดๆไปเลยเลยค่ะ ซึ่งในภาพรวมวันนี้นะคะก็โอ้โหเลิศมากไม่ว่าจะเป็น Hot Sauce ของน้องๆเบมอนนะคะในภาพรวมก็ทำได้ดีสุดๆทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้เป็นความสดใสแม้ว่า MV และก็เพลงนี้จะขี้เล่นมากดื้อซนนะชุดเข้าฉาก MV ก็เป็นแบบยุค 80 90 แต่ว่าพอขึ้นเวทีที่ Atlanta ช่วงนี้ก็จะเป็นลุคเจ้าหญิงหน่อยนะจ๊ะแต่ว่าเป็นลุคเจ้าหญิงขี้ดื้อขี้ซนเด้อ แล้วก็เด็กๆอีกชุดก็คือในชุดสีทองทองนะคะเรียกได้ว่าทองขาวสลับกันก็สวยกันทุกคนอย่างลงตัวจ้าบนเวทีก็มีความสามัคคีกันหนักมากนะคะเป็นวงที่เติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถ entertain แฟนคลับได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆ หรือว่าจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะของน้องๆเบมอนลุคนี้ก็จะแบบว่าคลีโอพัตรามากเวอร์เด้อเดินมาด้วยจริตนี้นะคะสวยงามมากจริงๆค่ะยิ่งน้องแพรนะโอ้โหโอ้โหแบบว่าเกิดมาเพื่อชุดนี้เลยป้าแก หรือว่าจะเป็นคลิกแคลกนะคะเป็นคลิกแคลกแบบติดแกรมเพราะว่าลูกสาวคือชุดโซจึงมากก็ทำได้ดีกันมากๆเลยนะ โมเมนต์นี้ของน้องๆเบมอนจากด้านหลังก็น่ารักมากๆเลยเลยค่ะชุดนี้น่ารักดีต่อใจแม้ว่าจะสวนทางกับเพลงขี้เล่นของเบมอนสุดๆไปเลยนะคะแต่ก็สามารถเอาอยู่ในทุกๆ part ในท้ายคอนเสิร์ตภาพรวมน้องๆเบมอนก็สามารถ entertain แฟนคลับได้อย่างดีเยี่ยมนะคะแต่งตัวก็น่ารักกันทุกคนเลยนะเล่นกล้องเล่นอะไรดีงามสุดๆไปเลยสำหรับท้ายคอนเสิร์ตวันนี้ แล้วก็พอจะจบทำการแสดงเนาะแล้วก็ได้เห็นโรร่าแล้วก็พี่รุกะนะคะวันนี้ไปเล่นกับพี่ๆด้วยดีเดียวว่าน้องๆของเราก็คือมืออาชีพหนักมากนะคะมีการเล่นกับพี่ๆนักดนตรีอันนี้ก็คือจะได้เห็นสาวๆทุกวงนะก็จะประมาณนี้นะคะที่จะเป็น K-pop อะไรแบบนี้นะก็จะมีการเข้าไปมีส่วนร่วมกับพี่ๆเรียกได้ว่าทำถึงทำถูกต้องมากๆค่ะ แล้วก็ท้ายทำการแสดงน้องๆเบมอนก็ลาไปนะคะน่ารักน่าชังมากๆเลย แล้วก็อย่างที่เห็นว่าเดินทางกันอย่างต่อเนื่องจริงๆเลยอย่างไรก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคือเท่าที่เห็นก็คือจะได้เห็นว่าโอ้หมามีของน้องแพรนะคะก็คือตามไปให้กำลังใจลูกสาวไม่แน่ใจว่าหมามีเนี่ยไปกี่คอนเสิร์ตนะคะเนี่ยแต่ว่าถ้าอยู่โซนๆที่หมามีสะดวกไปก็คงจะไปหาลูกสาวตลอดเลยใช่หรือไม่คะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ดีงามมากๆค่ะคือมันอบอุ่นนะมีภาพถ่ายด้วยกันด้วยนะคะหลังคอนเสิร์ต Atlanta เพราะว่ามันเป็นชุดที่น้องแพรใน sound check นั่นเองอ้าวเด็กๆอย่างไรก็อย่าลืมพักผ่อนมากๆแล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพขอให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยระหว่างทัวร์นะคะสุขภาพสำคัญที่สุดค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นำโมเมนต์ที่สนามบินจะเดินทางไปคอนเสิร์ตต่อไปมาฝากแล้วก็นำโมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะคะบนเวทีมาฝากสำหรับ Atlanta ก็เป็นโมเมนต์ที่คอนเสิร์ตที่ Atlanta ค่ะนำมาฝากแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่สนามบินที่น้องๆเบมอนกำลังจะเดินทางไปต่อที่ฟอร์ตเวิร์ธเพื่อทำการแสดงนั่นเองอย่างไรก็พักผ่อนมากๆนะขอให้สุขภาพแข็งแรงท้ายนี้แอดมีคลิปมาฝากด้วยค่ะทุกคน
We only have 3 songs left.